I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't.
Morning ก็วันนี้วันที่ 25 แล้วมั้ง ไม่ 29 นะวันนี้วันที่ 29 ตีสี่ ตอนนี้ตีสี่ ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เคยอยู่นะครับ ก็คิดหนักเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะไป ทำอะไรที่ไหนดีกิจกรรมในช่วงเช้า ตอนนี้ก็หิวมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกัน คือบรรยากาศดีมากเลย มันมีหมอกเบาๆ โรงแรมไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้น คิดว่าน่าจะไปเซเว่น ถึงซอยนี้เดี๋ยวผมต้องเลี้ยว เขาบอกว่าถึงวงเวียนแล้วให้เลี้ยวขวา ผมจะเลี้ยวลงไปซอยนี้นะ เฮ้ยนี่มันมีสะพาน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะ โอเค เดี๋ยวต้องหาทางลงไปเซเว่น ข้างล่างนะครับ จะเป็นถนนข้างล่าง คาดว่าน่าจะไปเซเว่นได้ คือคาดว่ามันจะไปเซเว่นได้ แต่ผมไม่ชัวร์ว่าเส้นนี้จะไปได้หรือเปล่า พี่ ถ้าลงไปข้างล่างนี้ เขาใช้เส้นไหนอ่ะ
ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้แต่ว่าน้ำค้างหน่อย แต่ว่าถ้าลงเนี่ย ก่อนถึงไอ้เนี่ยป้อมยามตรงเนี้ยเราเลี้ยว ขวาลงไป ที่ทางลงทางต้นไม้นี่ มันเป็นถนนแบบนี้ด้วย
อ๋อ ผมไม่ชัวร์ว่า เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ ไม่แน่ใจว่าเข้าได้ไหม
ไหน
ที่นั่นอ่ะ
ไม่ได้ก่อนถึง ลงขวาเลยตรงต้นมะขามอ่ะ
อ๋อลงขวา
มันมีบันไดลงอยู่
อ๋อ แล้วมันจะอ้อมไปไหนครับ
อ้อมเนี่ยก็ลงถนนนิดๆนะถนนที่นี้นิดเดียวแล้วก็ออกซ้ายไป ลงสวนดาราเลยเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อ
ไปได้ตลอด
โอเค เดี๋ยวผมลองไปดู
ลองดูครับลองดู
ครับครับ เขาบอกว่าเมื่อกี้ ให้ลงไปที่ ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดู เจอแล้ว ก็คือ ที่พี่เขาบอกมันจะเป็นบันได ลงข้างล่าง ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะไปตรง โดย ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะอ้อมนะ มันจะเป็น อ้อมไป แล้วก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะไปออกกำลังกายกันที่แถวนั้นนะครับ ไปวิ่งกัน หิว หิวมาก ในที่สุดก็เจอเซเว่นแล้ว เดี๋ยวจะเข้าเซเว่นแล้วก็หาอะไรกินก่อนนะครับ อาจจะมากินแถวนี้แหละ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวจะไปแพ็คของแล้วก็ เดินทางไปเกาะพีพีกันต่อนะ โอ้จุก ต้องเดินช้าๆ คือกินแล้วก็ เดินเลยมันจุกมากเลย ต้องเดินช้าๆนะ อีกฝั่งหนึ่งของผมก็จะเป็นทะเลนะ แดดส่องตลอดเลย คาดว่า น่าจะดำ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเกาะพีพีแล้วนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นชั้นที่1นะครับ คนไทยเนี่ยเขาจะเก็บ 30 บาทนะ ส่วนฝรั่งเนี่ยเขาจะเก็บ 50 ณ จุดเนี้ยคือ viewpoint 1นะครับ เดี๋ยวกำลังจะไป viewpoint 2ไม่แน่ใจว่า จะรอดไหม นะ ก็คือผมจะต้องเดินตรงไป แล้วก็ เดินไปตามทางอ่ะ แล้วก็ขึ้นบันไดอีกอ่ะ แต่ ถ้าไม่ไหวจะพัก แต่จะไป viewpoint 2ให้ได้ ตอนนี้ คิดว่าน่าจะดำหมดแล้ว แขนดิ โดนแต่แดด กันแดดที่นี่โคตรแพงราคานะ ผมไม่แน่ใจว่าที่ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางที่รถไปหรือไง เนี่ย โอเค เรายังเหลือ เส้นทางอีก แค่นี้ก็จะเป็นลมแล้ว ไปครับ เขาบอกว่า viewpoint 270 เมตร 270 เมตร สู้ๆเว้ย ต้องเกาะเหลานะ ไม่ไหว เฮ้ย สวยสวย นี่ เดี๋ยวช็อตนี้แถวนี้เดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย และในที่สุด viewpoint 2คือเราผ่าน viewpoint แรกมาโชคโชนมาก viewpoint 2อ่ะคือแบบเดือด อันนี้ก็ถึงแล้ว แต่เสียดายที่ว่าวิวมันอะ วิวอะน้ำแห้ง เกือบสองฝั่งนะครับเกือบสองฝั่ง ทีนี้พอมาข้างบนเนี่ยก็จะมีแบบคาเฟ่ คาเฟ่กับ ร้านค้า Viewpoint ที่2อ่ะเขาจะไม่เก็บตังค์นะ เพราะว่าเขาจะเก็บตังค์ viewpoint แรก viewpoint แรกเก็บตังค์คนไทย30 บาท แล้วก็ต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเนี่ย50นะครับ แล้วก็ viewpoint 2คือไม่เก็บ ทีนี้ มันจะมี viewpoint 3แต่เห็นว่าจะเก็บอีก เพราะว่าคนละเจ้าของกัน เดี๋ยวเราไปตรงนั้น คือเสียดายไม่มีคนถ่ายรูปให้ คิดว่าคุ้มนะ โอเค ตอนนี้หน้าโทรมมากเลย กำลังกลับนะ คือขาขึ้นน่ะก็ว่ายากแล้ว ขาลงก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่ลง มันเหมือนเราต้องใช้ แรงต้าน เพราะว่ามัน เนี่ยเป็นทางแบบเนี้ย แล้วคือพยายามต้านให้มัน ไม่กลิ้งอ่ะ เดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำ แล้วก็นอน ไม่ดิเดี๋ยวอาจจะ ทำงาน เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะไปไหนละ เพราะว่าวันนี้ใช้จ่ายไปเยอะมากนะครับ ลำพัง ของนิดเดียวอ่ะ ที่นี่ก็คือแพงมาก เห็นไหม เวลาลงอ่ะ ขามันจะต้านกับ แรงโน้มถ่วง นี่ผมต้องยันไว้ตลอดเวลาเลย คือผมต้องยันไว้อะ กับปลายเท้า คือตอนนี้เวลา 4 โมง อีก 5 นาทีจะ 4 โมงครึ่งแล้ว นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยขึ้นไปข้างบนกันเยอะมาก ผมเดาว่าน่าจะไปดูพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกน่าจะสวย แต่ผมคิดว่า ผมมาแค่นี้ละนะครับ เดี๋ยวจะกลับละ ได้รูปไปค่อนข้างเยอะ